ไปทุกคนไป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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่เมื่อกี้ตาย ไปไปโอ้กินแม่เหล็กก่อนไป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 โอ้ตัวเริ่มใหญ่แล้วไป ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตาย อยู่ที่112ทุกคนไปไปอ้ายจาก200กว่า โอ้โหพวกเธอหลบฉันหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย โอ้โหสีส้มมาแล้วงูเขียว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 โอ้โหแกตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้ยค่อยๆค่อยๆกินกินคะแนนคูณ2ไปก่อน กินเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โห โอบล้อมกันขนาดนี้เลยเหรอทุกคนหาทางออกไม่เจอแน่เลย โอ้โห โดนล้อม ล้อมซะแบบ ไม่มีที่จะไปเลยอ่ะโอ้ยงูเขียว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 ไปไปไปเขียวหลบเขียวหลบเขียวโอ้ยไปไปโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน เลื้อยจนจะพันตัวกันหมดแล้วตามงูเขียวไปตามเขียวไปเร็วๆโอ้ ค่อยๆค่อยๆอย่าตายนะ แม่เหล็กแม่เหล็กดูดอาหารก่อนดูดไปดูดไป อ้ายงูเขียวตาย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 กินอาหารเร็วๆทุกคน ตัวฉันจะได้อ้วนอ้วนอ้วนต้องค่อยๆกินน่ะเดี๋ยวไปชนกับงูสีส้มอ่ะโอ้ อ้วนตุบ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 ไป ว้าวตัวเหลืองแกตามฉันมาทำไม ยิ่งไม่มีที่จะไปอยู่ อ่ะ สีส้มยา ค่อยๆค่อยๆอ้ายฝั่งนู้นตายแล้วกินอาหารก่อนไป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 ฉันจะได้ตัวใหญ่ไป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 กินฝั่งนี้กินฝั่งนี้ไป ตัวเล็กอย่ามาชนฉันอ่ะตายเลยโอ้ยแล้วใหม่ทุกคนตายอ่ะ